ผักหวานป่าชอบร่มรำไร ผักหวานป่าไม่ชอบน้ำขัง ไม่ชอบที่ชื้นแฉะนะครับ เราจะสังเกตว่าเขาอยู่บนเขาอย่างเงี้ยเขายังอยู่ได้เลยนะ เขาชอบร่มรำไร และชอบอยู่กันเป็นกลุ่ม สวัสดีช่วงเที่ยงครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศในสวนนะครับ ที่เป็น ผักหวานป่าที่ที่พ่อปลูกไว้นะครับ อายุก็ประมาณสิบ สิบห้าปีได้นะ ในส่วน ส่วนที่ผมปลูกเพิ่มนี่ก็เยอะนะครับ ที่พ่อปลูกไว้เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ในสวนนะครับ ที่เป็นสวนป่าที่ที่พ่อปลูกไว้นะนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกไม้เศรษฐกิจไม้แดง ไม้ยางนานะครับ เป้าหมายที่ที่พ่อปลูกเนี่ยคือ ปลูกไว้ให้ให้เห็ดมันเกิดครับ แต่ว่าเห็ดไม่เกิดเพราะ เรื่องความชื้นนะ เวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะขังครับ น้ำมันจะขัง มันชื้นชื้นเกินไป เห็ดมันไม่เกิด มันก็จะมีเกิดเฉพาะ เห็ด ที่เป็นเห็ดเห็ดปวกอะครับ เกิดเนาะ ทีนี้พ่อเขาก็เลยเนี่ยเห็นไหมครับ เขาก็เลยมาขุดเป็นคลองให้ให้น้ำมันระบาย นะ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเดินชมผักหวานป่า รุ่นอายุประมาณสิบห้าปีครับนะสิบห้าปีที่พ่อปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับนี่ ปลูกไว้ให้ ไม้เศรษฐกิจไม้สักนี่แหละครับ เป็นพี่เลี้ยงเนาะให้ร่มเงา มันก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็น ขี้เหล็กครับ นะขี้เหล็กฝั่งนี้ก็ให้ร่มเงา ฝั่งนี้ก็จะเป็นร่มเงาของไม้เศรษฐกิจไม้สัก มันมีบางบางรุ่นนะครับ บางต้นผมก็มาปลูกเสริมนะ อย่างต้นเนี้ย ผมก็มาปลูกเสริม อันนี้อายุก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดปีได้แล้วครับ ส่วนต้นต้นโตต้นใหญ่เนี่ย ที่พ่อปลูกไว้เนี่ยก็อายุไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี ที่สวนผมเนี่ยมีผักหวานป่า หลากหลายรุ่นครับ คือผมปลูกทุกปีนะ ปีละสี่สิบห้าสิบหลุม ครับ ปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะ เพราะว่าการปลูกผักหวานป่าเนี่ยมันไม่ได้เปลืองพื้นที่นะครับ มันสามารถปลูก แซมปลูกระหว่าง ต้นไม้อย่างอื่นนะครับ มันสามารถอยู่ในร่มเงาได้ เพราะว่าผักหวานป่าเนี่ย มันชอบร่มเงานะร่มเงาที่รำไรนะครับ ส่วนช่วงที่มันมันออกยอดเนี่ย มันก็อาจจะต้องการแสง เยอะหน่อย แต่โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาชอบอยู่ในร่มที่รำไรนะ นี่ครับดูต้นนี้ก็ต้น โตแล้วครับ สิบกว่าปี ต้นไหนสูงก็พยายามตัดยอดนะ ตัดยอดเพื่อให้ให้มันมันเตี้ยครับ เพราะว่ามันเก็บยาก เก็บยากก็ตัดให้มันเตี้ยนี่อันนี้ก็ถือว่าสูงอยู่ นี่ก็สูงอยู่ครับ ก็ตัดมีตัดยอดไป เกือบทุกต้นแล้วครับ ต้นเล็กเนี่ย อันนี้ผมปลูกเสริม ต้นนี้ก็ตัดยอดไปครับ สวนผมนี่ติดถนนนะครับ ถนน ทางเป็นทาง ถนนเป็นลักษณะ คือไปสวนนะครับนะไปสวนไปไร่ไปนาอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เส้นหลัก แต่มันก็มี ถนนสะดวกสบายครับนี่ รั้วเนี่ยรั้วผมเพิ่งทำไปช่วง ช่วงก่อนฝนเองครับ อ่าแค่ข้างหน้าหน้าสวนนะเพราะว่า อ่ามันเริ่มมีคนเข้ามาก็เลยต้องทำไว้เป็นกิจจลักษณะไว้ป้องกันป้องกันคนเข้าแต่ป้องกันไม่ได้ครับนะแถวบ้านเนี่ยป้องกันไม่ได้หรอกแต่ก็เราทำไว้คือให้บ่งบอกว่าเราเราห้ามคนเข้านะ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยคนเขาก็จะ เข้ามาครับ เข้ามาอยู่เรื่อยนะเวลาที่ไม่ไม่ไม่อยู่สวน นี่นะครับ ก็เดินชมดูภาพรวมครับของสวนนะนะ ดูไม้เศรษฐกิจอ่ะกลุ่มนี้ข้างหน้าเนี้ยจะเป็นยางนาครับ ยางนาเยอะนะก็อายุ สิบห้าปีได้ ก็ มันปลูกไว้ไว้เยอะพอสมควรครับยางนามันก็มีทั้งโตและไม่โต มันเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับก็คือ เราตั้งใจก็คือปลูกไว้ให้เห็ดนั่นแหละให้เห็ดมันเกิดแต่ว่าเห็ดไม่เกิด เราต้องหาวิธีการนะครับเพราะว่าต้นยางนามันโต นะเราเห็ดไม่เห็ดมันไม่ยอมเกิด ส่วนมากที่เขาทำเชื้อเห็ดเนี่ยเขาจะทำช่วงที่ต้นมันเล็กอยู่ ระบบรากมันยังยังเล็กไม่กระจายนะครับแต่ว่าพอต้นมันโตแล้วเนี่ย มันมันทำยากครับแต่ผมก็จะพยายามทำแหละปีนี้ก็ทำเชื้อไว้อยู่ นะครับนี่คือบรรยากาศ ในสวน ฝั่งนี้ต้นแดงซะเยอะเลยครับ แดงแล้วก็ประดู่ ถือว่าคลิปนี้เป็น เป็นการชมสวนครับชมสวนไม้เศรษฐกิจ บวกกับผักหวานป่านะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆสนใจอยากจะปลูกนะครับผักหวานป่าก็ให้ดูเป็น อ่าเป็นแนวทางครับว่าปลูกยังไง ปลูกยังไงให้โตปลูกยังไงให้รอดสำหรับผมเนี่ยการปลูกผักหวานป่ามัน คือเรามีประสบการณ์แล้วมันไม่ใช่เรื่องเรื่องยากแล้วครับนะ เราเข้าใจธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ย ปลูกให้รอดเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากครับ นะ ตรงนั้นเนี่ย ผักหวานป่าทั้งหมดเลยนะครับระหว่างขอบ อ่าขอบของของที่นะครับ คือผักหวานป่าที่พ่อปลูกไว้แล้วก็ผมมาปลูกเพิ่ม นี่ อันนี้ผมมาปลูกเพิ่ม ผักหวานป่าทั้งหมดเลยก็คือ ผักหวานป่าล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบอ่าไม้เศรษฐกิจเลย นี่ นี่ครับนี่ก็ผักหวานป่าผักหวานป่า ไม้สัก นี่ ต้นไหนตายผมก็มาปลูกเพิ่มครับแล้วผมก็มาทำระบบน้ำให้คือแต่ก่อนเนี่ยใช้ใช้แค่ขวด นี่ขวดอย่างนี้ตัดแล้วก็ มาเสียบลงนะครับแล้วก็กรอกน้ำแต่ผมทำระบบน้ำให้ ก็ช่วยได้ครับทำให้ผักหวานป่าเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีในช่วงหน้าแล้งนะครับผักหวานป่าทั้งนั้นเลย ที่สวนเนี่ยมีผักหวานป่าหลายร้อยต้นนะครับที่สามารถให้ผลผลิตแล้วเนี่ย คือไม่ต่ำกว่า สามสี่ร้อย ต้นนี่นี่ครับต้นโต สามสี่ร้อยต้นมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยผักหวานป่ามียอดเหลือง ยอดเขียวใบแหลมก็มีอย่างเงี้ย ยอดเขียวใบแหลมไม่นิยมครับไม่แนะนำให้ปลูก เพราะว่าตลาดไม่ต้องการถ้าจะปลูกต้องยอดเหลืองทอง นะครับใบเล็กหรือว่าใบใหญ่ก็ได้แต่ถ้า ถ้าใบใหญ่เนี่ย ยอดเขาจะจะอวบครับ แล้วได้น้ำหนัก เดี๋ยวพาไปเดินฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งที่ผมปลูกไว้ รุ่นประมาณเจ็ดปี ปลูกเป็นแถวเป็นแนวครับ ต้นสักอยู่ตรงไหนผมก็ปลูกอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ นี่รุ่นนี้ประมาณเจ็ดปีครับ นี่นะ มีทั้งต้นเล็กมีทั้งต้นใหญ่ ตัดยอดครับเพราะมันสูง นี่เป็นแถวเป็นแนวเลย นี่ครับผักหวานป่ายอดเหลือง แถวนี้ผมปลูกทั้งหมดครับ เมื่อมาเจ็ดปีที่แล้วแต่มันก็มีปลูกเสริมเนี่ยอันนี้ต้นเล็กคือปลูกเสริมครับประมาณ สี่ห้า ปีอย่างเงี้ยอย่างต้นเล็กเนี่ยปลูกเสริม มันก็โตไม่สม่ำเสมอครับมันก็มีโตและไม่โตนะแต่ว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของเขาเนี่ย ปลูกไม่ยากครับนะปลูกไม่ยาก ผักหวานป่าชอบร่มลำไร ผักหวานป่าไม่ชอบน้ำขังไม่ชอบที่ชื้นแฉะนะครับ เราจะสังเกตว่าเขาอยู่บนเขาอย่างเงี้ยเขายังอยู่ได้เลยนะเขาชอบร่มลำไรแล้วชอบ อยู่กันเป็นกลุ่มนะ ที่เขาบอกว่าต้องมีไม้พี่เลี้ยงนะครับนี่ก็คือ บรรยากาศในสวนครับนะสวนป่าสวนผักหวานป่าไม้เศรษฐกิจนี่ครับผมก็พาทุกคนมาชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ